ซันคาร่าสูตรดั้งเดิมของแท้ต้องสีชมพู จัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น และได้รับหนังสือรับรองทางการค้าจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งบริษัทสตาร์ซันชายยังไม่หยุดยั้งพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากซันคาร่าสูตรดั้งเดิม ปรับปรุงสูตรใหม่เป็นคาร่าพลัส เพิ่มความเข้มข้นเห็นผลไวกว่าเดิมของดีราคาประหยัด คาร่าพลัสรับประกันไม่มีของปลอม ประกาศเตือนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงซันคาร่าภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด บริษัทสตาร์ซันชายจึงขอประกาศเตือนผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกล่องสีอื่นที่ใช้ชื่อเดียวกับซันคาร่าแต่เปลี่ยนไปใช้กล่องสีอื่นซึ่งไม่ได้จัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด วิธีการสังเกต 1. สังเกตที่โลโก้แบรนด์สินค้าต้องเป็นลักษณะดังนี้ 2. สีกล่องของแท้ต้องเป็นสีชมพู และมีลายน้ำของบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด 3. นโยบายของบริษัท ถ้าเป็นกล่องสีอื่นแสดงว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของบริษัทสตาร์ซันชาย ของแท้ต้องเป็นกล่องสีชมพู ฉะนั้นหากผู้บริโภคท่านใด รับประทานซันคาร่ากล่องสีอื่นเข้าไป ซึ่งอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงใดๆขอแจ้งให้ทราบว่าบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับซันคาร่ากล่องสีอื่นด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด อย่าลืมของแท้ต้องกล่องสีชมพู ของแท้ต้องกล่องไม่เปลี่ยนสี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Lady Pink <laughs> แน่นอนครับรายการนี้ครับนำเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็ปัญหาสุขภาพของคุณสุภาพสตรีนะครับมาเขาเรียกว่ามา
Lady
แชร์ประสบการณ์กันนะครับว่า
ใช่ค่ะ
ทุกท่านที่รับประทานคาราพลัสไปแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับให้กับตัวเองบ้างนะครับ
ค่ะใช่
แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับเรานำเสนอ on air ออกไป ไม่นานเท่าไหร่แต่ทำไมยอดขายมันเยอะมากซึ่งผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันยอดขายในอันดับหนึ่งในประเทศไทย
จริงๆ ตอนนี้ใช้คำว่าประเทศไทยอีกหน่อยจะใช้คำว่าทั่วโลกเพราะว่าเราจะส่งต่อไปอีกต่างประเทศด้วย
โลก หลายประเทศนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งสำหรับจะบอกว่า Lady Pink ของเราเนี่ยนะคะจะแชร์ประสบการณ์ว่าเพราะเหตุใดทำไมคาราพัทเพิ่งออกมาเพียงแค่3
ทำไม
เดือนเราก็ตั้งเป้าไว้ของเราว่าเราจะเนี่ยตั้งเป้าคือยอดขายมันต้องเท่านี้
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันเกินเป้าและมันเกินคาดมากๆผลตอบรับดีมากและพี่ไทย
มันไม่น่าเชื่อครับ อันนี้บอกตรงครับ
ถามต้องถามนิดนึงผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงเนี่ยมีเยอะมากตามท้องตลาดแต่ทำไมคาราพัทถึงครองใจผู้หญิงทั้งประเทศเพราะอะไร
ครับ เพราะว่าคุณภาพและมันรับประทานแล้วมันได้ผลไง
รวมไปถึงราคา
ใช่ราคาถูกประหยัดด้วยและขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้
ประหยัดมาก ค่ะ
Lady Pink ของเราเนี่ยนะครับ คือมีทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ
จริงๆใช่แล้วแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันแต่ละคนแต่ละวงการนั่นเองแล้ววันนี้ใครมาคะพี่ไทยคะ
ติดตามใช่ นางงามแหมใครรับประทานคาราพลัสไปแล้วเนี่ยสวยทุกคน
อาจารย์ นี่ไง
ต้องยอมรับมีดีกรีอยู่ทุกคน
นี่ไง คนนี้นี่เขาบอกว่า ตอนนี้ก็มีผลงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นทั้งนางเอกหนัง
เป็นนางเอก ค่ะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าพิธีกรด้วยนะครับของรายการอะไรอย่างนี้
อ๋อ อุ้ยอย่ารอช้าไปเจอเขาเลยดีกว่า
เอาเลยครับแนะนำเลยครับ
ต้อนรับเลยค่ะคุณ Nhoi ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
Nhoi ครับ
สวยเด้งมากเห็นอย่างนี้นี่40แล้วนะ
โอ้ยอย่าสิ
อัปเดต
เราถาม
เดี๋ยว
ผลงานนิดนึงตอนนี้มีผลงานอะไรเห็นบอกว่าโอ้โหเป็นนางเอกภาพยนตร์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็พิธีกรด้วยยังไงคะ
ก็มีพิธีกรนะคะภาคสนามนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะมีนะคะภาพยนตร์เรื่องรูปูรูปีค่ะเร็วๆนี้
ใครเป็นผู้กำกับคะ
เอ๊ะใครนะ หน้าคล้ายๆพี่ไทยเลย
<laughs> โอ้ยหน้าใครที่ไทยคิดไม่ออกเลยอะใครอะคิดไม่ออก
คือพี่ชาย
เบียนเบนเดดิต เบียนเบนเดดิต
แต่ส่วนใหญ่ไปต่างจังหวัดเขาจะบอกว่าเอ๊ะพี่เอกบินมาหรือเปล่าคะ
พี่เอกบิน
เอกบิน
สองคนนะคะ
เอารวมกันเลยพี่เอก
สองคน
ใช่
พันธ์กับพี่บิน
นี่อยากจะบอกว่านี่เขาไป
ค่ะ
ที่อินเดียมานะไปถ่ายรูปูรูปีที่อินเดียมา1
ค่ะ
เดือนอยู่1 เดือนนะ
ค่ะ
ใช่
ดำเป็นเหนียงเลยนะ เขาเรียกดำเป็นเหนียดำเป็นบ้านนอกอะนะ
จริงเหรอ
คือดำดำค่ะดำ
รับประทานคาร่าพลัสไปไม่ถึงเดือนคุณดูแล้วผิวพรรณเขากลับมาเลยนะ
ค่ะ เริ่มดีขึ้น
ใสมาก
เขานี่ไม่ได้แบบอะไรเขาขอมาออกอะนะเขาขออยากออกว่าอยากออกเลยพี่ปิ๊งมากเพราะว่าเขารับประทานจริงๆ
เอากล้องซูมเหอะซูมขอร้องให้ซูม
ลองดูนะคะดูผิว
แต่จะบอกว่าผิวใสและผิวเนียนเรียบกริบไม่เชื่อเลยว่าไปอินเดียกลับมาไปเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วคุณคิดว่ากี่องศาอินเดีย
ใช่ค่ะไป
โอ้อย่างน้อยก็ต้องเท่าไหร่ละ 30 กว่าไม่รู้อะ
อ่ะ
อะไร
อยากมาก เท่าไหร่คะ
52 องศา จริงๆ
โอ้ตายแล้ว
จริงๆค่ะ กลับมานี่ผมร่วงแล้วแบบ
ทุก
40ก็ตายแล้วนะ
ผิวแห้งหมด
คนในที่กองถ่ายโกนหัวหมดเลยทุกคน
เฮ้ย
แม้กระทั่งบินบรรลือฤทธิ์ยังโกนหัว
เฮ้ย
อยู่ไม่ได้
คือมันร้อนมากค่ะ
จริงเหรอ
ร้อนจริงๆนี่
ใช่
โอ
เขากลับมาเขา
้
เอาคาราพลัสเนี่ย
ต้องรีบซัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องแบบว่า
แบบว่ากินต่างข้าวอ่ะ
ปกติทานวันละ1 เม็ดใช่ป่ะคะแต่แบบหน่อยไม่ค่ะแบบ
ค่ะ
4 เม็ด
<laughs> วันละ2 เม็ดค่ะ
โอ้โห
4 เม็ดไม่ไหว
แล้วดูดิไม่น่าเชื่อว่าไปแล้วกลับมาคือผิวจะสามารถฟื้นได้เร็วมากอ่ะ
ไม่ค่ะผิว
โอ้โหดำแบบดำแบบ
ดำมากค่ะแล้วก็ผิวแห้งแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกได้อะพอเวลาสมมุติว่าปกติแล้วผิวเราถ้าเราไม่ได้ทาครีมหรืออะไรปุ๊บอย่างนี้
โอ้ ค่ะ อ่า แห้ง
มันจะเป็นรอยใช่ป่ะคะใช่ถ้าสมมุติว่าเราลองแบบ
เป็นรอยขาวๆแครกขึ้นมา
ขูดขึ้นมาหรือว่าไปโดนอะไรนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยคือไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ขูดยังไงก็ไม่ขึ้นนี่ขูดให้เห็นเลยนั่นเอาเลือดซิบๆแล้ว และเห็นบอกว่าเป็นซีสด้วยเหรอคะยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือตอนแรกไปตรวจสุขภาพปกติอะค่ะ แล้วก็ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ตรวจภายใน พอลองตรวจภายในปุ๊บเขาก็ตรวจปกติเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะเราเจ็บ
ค่ะ
เราเจ็บทุกครั้งที่หมอกด พอสักพักหนึ่งก็ไปตรวจไปทำอัลตราซาวด์
ค่ะ
ทำเสร็จออกมาก็ปรากฏว่าเจอซีส
อืม
แต่ก่อนหน้านี้จะแย่กว่านิดนึงคือว่าเราไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็นซีสแล้วเป็นคนชอบทำกิจกรรม
ค่ะ
ชอบเล่นกีฬาขี่ม้ายิงปืนอะไรประมาณนี้ค่ะเสร็จปุ๊บมัน
อืม
อืม
ต้องออกกำลังกายแล้วก็ตัวเราต้อง movement ตลอดเวลามีอยู่วันหนึ่งเรารู้สึกแบบว่า
ค่ะ
เอ๊ะอยู่ดีทำไมเราปวดท้องมากเลยปวดจนทนไม่ไหว
อืม ค่ะ
จนต้องเข้า ICU อะค่ะ
อืม
แบบพอเข้าเสร็จปุ๊บหมอก็นึกว่าเป็นไส้ติ่งแต่พอไป
อืม
ทำอัลตราซาวด์ทำอะไรเสร็จปุ๊บมันไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
เสร็จปรากฏว่าซีสแตกไปแล้ว
เฮ้ย
ใช่พอซีสแตกไปแล้วนี่คือจะปวดมากปวดจนหมอต้องให้มอร์ฟีนแล้วก็ย้ายกลับมาที่กรุงเทพ
โหนี่เป็นหนักเลยนะคะเนี่ย
เป็นหนักค่ะ
ไปขี่ม้าไง
อ๋อ
<laughs> ขี่ม้าใช่
ผู้หญิงขี่ม้า
สีแตกเลย
สีใช่ค่ะเพราะว่า
แตกดิใครจะไปอยู่
โอ้โห
<laughs> แล้วถ้าขี่ม้าโอ้โห
พี่ถ้าขี่ม้าหน่อยกับพี่อาจจะต่างกันนะหน่อยอาจจะแบบดูสง่าแต่ของพี่ไม่น่าจะใช่ขี่ม้า
<laughs> เออแล้วไงแล้วไงแล้วตอนนี้หลังจากที่รับ
ค่ะแล้วไงต่อ
ค่ะ
ประทานคาร่าพลัสไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็
ซีสต่าง
รู้สึกดีขึ้นจากอาการที่ปกติหมอบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะรู้สึกปวดรอบเดือนหรือก่อนมารอบเดือนเนี่ยเราจะปวดมากเลยแต่พอทานตัวนี้เข้าไปก็คือมันจะดีขึ้นแล้วมันก็จะไม่ปวด
ๆอืม
อ๋อคือปกติคนที่เขาเป็นซีสเนี่ย เวลารอบเดือนมาจะปวดหนักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่พอทานคาราพลัสเข้าไปใช่ป่ะคะคือมันจะมีฮอร์โมนนะคะของผู้หญิงนะคะที่บางคนแค่บางคนนะคะอาจจะเป็นเวลาแบบมารอบเดือนเสร็จเขาจะปวดช่วงสะโพกปวดช่วงข้างหลัง
อ๋อค่ะ
อืม
แต่แนะนำเลยค่ะลองทานคาราพลัสดูแล้วกันนะคะมันดีขึ้นจริงๆค่ะ
แล้วซีสที่บอกว่าเป็นกี่เท่าไหร่นะคะ
อืม
สามใช่ค่ะสาม
3.3 ก้อนก้อนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
สองถึงสามเซนค่ะ
2 ถึง 3 เซนตอนนี้เป็นอยู่ตรงบริเวณไหนเอ่ย
ใช่ อยู่ที่ปีกมดลูกด้านซ้ายค่ะคือก็ไม่ถึงกับปีกมดลูกแต่ว่าก็คือใกล้แล้วคุณหมอบอกว่าผ่าไม่ได้
อ๋อ
ก็คือต้องทาน
อืมต้องรอให้มันฝ่อเอง
ใช่ต้องทานพวกฮอร์โมนต่างๆให้มาแบบเหมือนคุมเอาไว้ไม่ให้มันโตขึ้นนะคะ
แล้วทานคาราพลัสนี่นานยัง
ทานได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วซีสที่บอกว่าอยู่ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคือเอาไปอัลตราซาวด์ดู
ใช่ค่ะ ก็อยู่เท่าเดิมค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่ขยับขยายไปไหนแล้ว
ไม่ค่ะเท่าเดิม2 ถึง 3 เซนเหมือนเดิม
แล้วก็ความปวดนี่ก็คือไม่รู้สึกปวดแล้ว
ไม่มีไม่มีเลยใช่ค่ะ
โอ้โห
อ๋อคือหน่อยก็เลยจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยซีสเนี่ยมันจะต้องโตไปตามอายุของมันแต่พอทานคาราพัทเนี่ยมันเหมือนไปคุม
ใช่ค่ะ
ยับยั้ง
ไปยับยั้
ใช่
อืม
งไม่ให้มันเจริญเติบโตแล้วก็ใหญ่ขึ้นมันอันตรายนะเพราะถ้าใหญ่ขึ้น
อืม ถูกต้อง
มันสามารถพัฒนาเป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะ
ถูก
ได้ เป็นมะเร็งเนื้อร้ายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคาราพัทเหมือนทำหน้าที่ไปบล็อกไม่ให้ไอตัวซีสเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องนัดเขามาอีกนะ
ใช่
อีกประมาณเดือน2 เดือนนัดเขามาอีก
แล้วให้ดูว่าทำไมว่าคาราพลัสเนี่ยถึงทำได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวัตถุดิบอะไรต่างๆนี่เราสั่งมาจากต่างประเทศ
อืม
มันถึงได้ผล
ใช
ใช่เพ่ราะตัวฮอร์โมนที่หน่อยทานอยู่อะค่ะก็จะมีบางตัวที่ใกล้เคียงกับคาราพลัส
อ๋
อืม
แต่ว่า
อ
ตัวเนี้ยที่แนะนำก็คือว่ามันได้หลายเรื่องได้เรื่องผิวพรรณด้วยแล้วก็ได้เรื่องส่วนภายในด้วย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าผู้หญิงน่าจะแบบชอบ
แล้วก็หุ่นกระชับอ่
พี่ไฮบา
ใช่ค่ะ
า
งคนนะเป็นซีสนะตอนแรกนี่เป็น6 เซน
อืม
ลดเหลือ2 เซนแล้วพอทานคาราพัทอย่างต่อเนื่องทุกวันตอนนี้ซีสฟอร์หมดแล้ว
ฟอไปเลย
ฟอร์หมดเลย
อ๋อ
อ่า
นะคะ
ไม่รู้ว่าหายไปไหน
เออไม่รู้มันปิ้งหายไปไหนเดี๋ยวอีก2
<laughs> แปลกเหมือนกัน
เดือนเดี๋ยวต้องมาถามความคืบหน้า
อ่
ได้ค่ะ
ของคุณหน่อยทีนึงว่า
า เดี๋ยววันนี้
ซีสเนี่ยมันหมดไปหรือยังมันฝ่อหรือยังแต่ที่แน่ๆมันไม่เจริญเติบโตขึ้นแล้วมัน
ใช่ค่ะ
แต่คุณตอนปัจจุบันคุณต้องดูดีๆนะ
บล็อกเอาไว้
ดูดีๆเอาสีนี้สีเดียวเลยนะ
สีชมพู
อ่าสีชมพูสีเดียวเลย
กล่องสี
ค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะคะ
นี่ของ
นี้
บางที
แท้แน่นอนผมกล้ารับประกันคุณภาพเลยจริงๆนะครับ
จริงๆใช่
สีอื่นนี่คือไม่ใช่คาราพลัส
มันเดี๋ยวนี้หูมีหลายสี
ค่ะ
อ่า
นะสีนู้นสีนี้บางทีเอาชื่อเดียวกันอีกเอาสีปวดหัวไปหมดเอาสีชมพูนี่แหละ
นี่แหละครับสีนี้คือสีทนได้
อ๋อ
สูตรนี้แหละค่ะของแท้ของจริงคาราพัทเพราะว่ามันต่อยอดมาจากซันคาร่าเดิมที่เป็นกล่องสีชมพูถ้าเป็นกล่องสีอื่นเนี่ย
อ่า
อืม
ไปสับสนอันนั้นเราก็ไม่รู้แหละแต่เนี่ยของแท้ของเราอ่ะ
ตอนแรกก็สับสนเหมือนกันนะคะเพราะว่าสีมันค่อนข้างใกล้เคียงนะคะแต่ก็
นะคะ อืม
ถ้าดูดีๆมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ใช่
ว่ากล่องตัวนี้คือ
ไม่เหมือน
นี่ไง
จะออกสีชมพู
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือน
ไม่เหมือนก็ตั้งแต่ตัวการ์ตูนก็ไม่เหมือนละ
ดูวาววาวตัววาววาวเนี่ย
ดูการ์ตูนนะคะ
ตัวการ์ตูนก็ไม่
วิงวิงเนี่ยวิงวิงวาว
การ์ตูนก็
เหมือนใช่แล้วก็สีกล่องก็ไม่เหมือนละ
วาว อ่า
อืม
นะคะโอ้โหวันนี้นะต้องบอกว่าเต็มอิ่มเดี๋ยวต้องเชิญเข้ามาอีกนะพี่ไทยเนาะ
ต้องมาต้องขออยากดูไอซี
เดี๋ยว ซีดหน่อย
ซีด ใช่เพราะว่า
สช็อกโกแลตอะ
เพราะปกติเนี่ยก็ต้องไปหาหมออยู่แล้วใช่ป่ะคะแต่ว่าที่หมอนัดบ่อยก็คือว่าต้องดูว่าซีสที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันโตขึ้นไหมหรือว่ามันยังอยู่เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานตัวนี้เข้าไปครั้งแรกที่หมอนัดตรวจ
ค่ะ
ก็เห็นผลเลยว่ามันยังอยู่เท่าเดิม
อ่า
นี่ สุดท้ายนี้ให้คุณ Nhoi ฝากอะไรนิดนึงค่ะว่าทำไมคลาร่าพลัสถึงคลองใจคุณ Nhoi ได้คะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้หญิงนะคะ หรือว่า ผู้ชมที่สนใจเรื่องผิวพรรณแล้วก็เรื่องภายในนะคะไม่ว่าจะเป็น บริเวณปากมดลูกช่องคลอดอะไรต่างๆตัวนี้นะคะ Nhoi แนะนำเลยว่าดีมากค่ะเพราะนอกจากว่าจะทำให้กระชับแล้วก็ยังทำให้ลดกลิ่นของพวกใช่ค่ะตกขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกมีปัญหาเรื่องเวลามีรอบเดือนก็ก่อนมีรอบเดือนก็บางคนจะเจอปัญหาที่ว่ามีตกขาวขึ้นมา
ภายใน สิ่งแปลกปลอม
ตอนนี้ช่วยได้ค่ะลองดูนะคะแล้วก็ผิวพรรณก็สดใสด้วยค่ะ
ที่สำคัญราคาประหยัดอีกด้วย
ใช่ค่ะราคาประหยัดแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นหรือเปล่าคะ
690 ใช่โปรโมชั่นตอนนี้1กล่อง690 บาทซื้อ4กล่องแถมไปอีก1 กล่อง
หนึ่งกล่อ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 งอันนี้บอกตรงครับ
เท่ากับว่า 2,760 บาทได้ถึง5กล่องเลยทีเดียวถ้าไม่โทรตอนนี้ไม่รู้จะโทรตอนไหนแล้วนะคะอ้าววันนี้ขอบคุณคุณ
ครับผม ครับครับผม
Nhoi มากๆค่ะขอบพระคุณ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากครับคุณ Nhoi ครับ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ